จัดการเรื่องเล็กๆ ไปถึงเรื่องใหญ่ๆ กับคุณโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัย ใน The Organice
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง The Organice Podcast กันอยู่นะคะ คุณอยู่กับโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัยค่ะ วันนี้มาถึง episode ที่ 137 แล้วนะคะ กับหัวข้อที่ชื่อว่าจัดการโปรเจกต์อย่างไรในช่วงเวลาผันผวนนะคะ episode นี้สนับสนุนโดย Cigna ประกันภัยร่วมสนับสนุนการสร้าง Forward Thinking Community เพื่อให้คุณได้คิดและทำเพื่อชีวิตที่ดีของคุณค่ะ หัวข้อวันนี้นะคะ ตั้งใจทุกหัวข้อเลยแหละ ก็ยังย้ำเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เลือกมาเพราะว่าช่วงเวลานี้ผันผวนเหลือเกินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ทางโรคระบาดนะคะ สถานการณ์ทางการเมือง สถานการณ์ในบริษัทของตัวคุณเองนะคะ ซึ่งช่วงนี้อาจจะต้องรับมือแล้วก็ปรับเปลี่ยนหลายๆอย่างเลยนะคะ เราก็เก่งนะ เอาจริงๆต้องขอบคุณตัวเองนะคะ ขอบคุณคนรอบข้างด้วยที่ประคอง กันมาจนถึงสถานการณ์จนถึงเวลาณเวลานี้กันนะคะ ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ง่ายเลยนะคะ แล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าในช่วงเวลาที่เราอยู่เนี้ยเป็นประวัติศาสตร์ของระดับโลกระดับประเทศเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ช่วงเวลาในชีวิตของเราเฉยๆนะคะ ดังนั้นในช่วงเวลานี้นะคะ ถ้าคุณมีโปรเจกต์อยู่ในมือ มีงานอะไรอยู่ในมือนะคะ อาจจะต้องมีการ ปรับเปลี่ยนหลายๆกระบวนท่ากันเลยนะคะ โจ้เลยลองชวนคุณมาดูอยู่ประมาณ 6 เรื่องนะคะ ที่คุณควรจะต้องรับมือแล้วก็จัดการเพื่อให้โปรเจกต์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ยังดำเนินไปต่อได้นะคะ ข้อแรกเลยนะคะ stay with why ค่ะ คุณได้ยินคำว่า start with why ใช่ไหมมัน start ด้วย why มา แต่ว่าณตอนนี้ถ้าโปรเจกต์นี้ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ผันผวน ในสถานการณ์ที่ทุกคนพร้อมที่จะหยุดอยู่เฉยๆเนี่ย แต่โปรเจกต์นี้ยังเกิด คุณต้อง stay กับมันนะ stay ว่า why ทำไมงานนี้ยังอยู่ และทำไมคุณยังต้องทำให้งานเนี้ยเกิดขึ้นได้นะคะ ด้วยสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงผันผวนขนาดนี้นะคะ เราจะไปวัตถุประสงค์ why เนี้ยได้อย่างไร ยกตัวอย่างตอนนี้โจ้ทำงานกับ บริษัทอสังหาที่หนึ่งนะคะ ซึ่งต้องการที่จะมีโปรเจกต์เนี้ยเกิดขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์เนี้ย จะผันผวนมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย เขายังมุ่งมั่นที่จะทำให้โปรเจกต์เนี้ยเกิดขึ้นนะคะ โดยเขาจะเอาจุดแข็งของตัวเขาเองนะคะ ไปร่วมมือกับจุดแข็งของอีกหน่วยงานหนึ่ง อย่างเงี้ยแสดงว่ามันชัดเจนว่างานเนี้ยเกิดขึ้นเพราะเอาจุดแข็งของตัวเองเนี่ยขึ้นมาใช้ถึงแม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ผันผวนใดๆก็ตาม มันเป็นการบอกเขาด้วยว่าเฮ้ย องค์กรเขายังต้องอยู่ เพราะจุดแข็งเนี้ยมันทำประโยชน์ให้คนอื่นได้จริงๆ ต้องสเตย์กับ why ตัวนี้นะว่า โอเค ใช้จุดแข็งที่มี และจุดแข็งเนี้ยจะพาเขาฝ่าคลื่นลมในช่วงเนี้ยไปได้ นี่คือ stay กับ why why ของโปรเจกต์นี้ why ขององค์กรนะคะ why ของการที่จะทำเรื่องนี้ให้สำเร็จเนี่ยมันคืออะไร stay with why นะ สิ่งนี้ยังจะต้องมั่นคง ต่อมาอย่างที่2นะคะ ติดตามข่าวสารค่ะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะต้องปฏิบัติงานนะ ข่าวสารไหนที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานของเราบ้างนะคะ ช่วงนี้มีมาตรการอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ มาตรการล็อกดาวน์จะเริ่ม active วันไหนนะคะ สิ้นสุดวันไหน เป็นระยะเวลากี่วัน เราทำอะไรได้บ้าง partner เราทำอะไรได้บ้าง อะไรที่ทำไม่ได้นะคะ เนี่ยต้องติดตามข่าวสารเรื่องนี้ให้ชัดเจนนะคะ อันนี้กระทบโดยตรงเลยนะคะ โปรเจกต์เราจะเกิดขึ้น โปรเจกต์เรามีไทม์ไลน์ที่จะต้องไปเกี่ยวข้องอะไรกับมาตรการนั้นไหมนะคะ เราจะต้อง pause บางอย่างไหม หรือว่าเราจะยังทำเรื่องนั้นต่อไปเพียงแต่ว่าปรับเปลี่ยนกระบวนการ มีเทคโนโลยีอะไรที่จะต้องมาเกี่ยวข้องบ้าง จากเดิมต้องไปออกกองไม่ละ แต่กลายเป็นการ record ผ่าน virtual อย่างเงี้ย เอ๊ะ ทีมเราเข้าใจในโปรแกรมที่เป็น virtual ทุกคนไหม speaker ลูกค้าเราเข้าใจกระบวนการของการให้เกิด virtual ทุกคนไหม มีโปรแกรมอะไร มีอุปกรณ์อะไรที่จะต้องเพิ่มเติม ต้องซื้อไฟเพิ่มไหม แล้วจะต้องไปจัดส่งอย่างไรนะ เนี่ย ติดตามข่าวสารให้ชัดเจนนะคะ ต่อมาข้อที่3ค่ะ ติดตามนโยบายของบริษัท นโยบายของบริษัทนะคะ ไม่ใช่แค่ของบริษัทเราเท่านั้นนะคะ แต่เป็นบริษัทของลูกค้า บริษัทของ partner นะคะ ตอนนี้มีนโยบายอะไรบ้าง เช่น ตอนนี้นโยบายก็คือ work from home 100% นะคะ ลูกค้าเราเองเช่นกัน 100% เลยก็คือ จากเดิมที่เคยต้องลงนามสัญญาแบบเจอหน้ากันนะคะ ไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ ไม่สามารถเจอ in personal ได้เลยนะคะ ดังนั้นการเซ็นสัญญานะ อาจจะต้องมีการส่งเอกสารนะคะ ส่งเอกสารไปถึงมือ แล้วก็ลงนาม แล้วก็ส่งกลับมา อันนี้ยกตัวอย่างการเซ็นสัญญารูปแบบใหม่อาจจะต้องกลายเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ แล้วจะมีกระบวนการอะไรที่จะทำให้รู้ได้ว่าการเซ็นสัญญาการลงนามนี้เกิดจากเจ้าของ authorize เองนะคะ สัญญานั้นถูกส่งไปถึงมือนัดเปิดกล้องหรืออะไรนี่เคยมีนะคะ เหตุการณ์ลักษณะนี้คือเอกสารส่งถึงมือแล้วเปิดกล้องมีการบันทึก record เป็นวิดีโอไว้ อันนี้ก็อาจจะใช้ได้นะคะสำหรับการลงนามอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ นโยบายของบริษัทเราบริษัทของทีมที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในสถานการณ์ผันผวนในช่วงนี้นะคะ ข้อ4ค่ะ ติดตามสถานการณ์ของทีมนะคะสถานการณ์ของทีมนะ อันนี้เน้นที่ทีมงานเลยยิ่งดีนะคะ สุขภาพกายเป็นอย่างไรนะคะ แข็งแรงดีไหม ไปรับวัคซีนเมื่อไหร่นะคะ วัคซีนนั้นเป็นวัคซีนตัวไหน เอฟเฟกต์จะเกิดขึ้นกี่วันหลังจากนั้นเนอะ สุขภาพใจเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้โควิดรอบนี้นะมันไม่ได้ไกลตัวแล้วนะ บางทีโควิดนะอาจจะมาถึงคนใกล้ตัวของทีมเรานะคะ อาจจะเป็นแบบ ญาติเป็นคุณพ่อคุณแม่ คุณย่าคุณยาย คุณตาคุณปู่นะคะ ใจของเขาตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เข้มแข็งไหมไหวไหมมีอะไรที่เราจะต้องช่วยเหลือในแง่ไหนบ้างนะคะ สุขภาพทางธุรกิจล่ะเป็นยังไงนะคะเฮ้ย partner เราตอนนี้มี 3 อาชีพแล้วนะ partner เรานอกจากจะเป็น PR agency ตอนนี้ขายน้ำพริก ตอนนี้ปลูกผักเคลขายแล้วด้วยนะ อีกคนนึงขายหมูแผ่น โอ้ทำยังไงเราจะอุดหนุนเขาได้บ้าง หรือว่าเราจะช่วยแนะนำธุรกิจของเขาให้กับเพื่อนๆเรายังไงได้บ้างนะคะ ติดตามสถานการณ์ของทีมที่เกี่ยวข้องนะคะ มันผันผวนก็จริง ทีมเราก็อาจจะผันผวนไปอยู่ในนั้นด้วยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วทีมทุกคนจะต้องอยู่กับเราแม้ว่าเรื่องนี้จะผ่านไป ดังนั้นอย่าลืมติดตามสถานการณ์ของทีมด้วยนะคะ ข้อ 5 ค่ะ มีแผนสำรองค่ะ แผนสำรองที่ว่านะคะ best case และ worst case ต้องมีอยู่เสมอนะคะ best case อาจจะไม่ได้กลายเป็น สิ่งที่คุณควรจะคาดหวังขนาดนั้นแล้วนะคะ best case อาจจะกลายเป็นสิ่งที่คุณหวังว่าจะให้เกิด แต่เมื่อเวลาเกิดอาจจะต้องดีใจด้วยซ้ำนะที่ best case นี้เกิดขึ้นได้นะ โดยที่ไม่ได้มีอะไรมาขัดขวาง ไม่มีอะไรที่มาทำให้สถานการณ์นี้ผันผวนไปจนถึงจุดที่ ไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ ในขณะเดียวกัน worst case อาจจะต้องเป็นสิ่งที่คุณ มองและระวัง อย่างมากขึ้น worst case นะคะ อาจจะทำให้ คุณมีหลายแผนที่จะต้องรองรับนะคะ เช่น 3-4 แผนอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ 3-4 แผนนั้นเนี่ย คุณก็ต้อง ลองเวทดูนะว่าแผนไหนที่น่าจะเกิดขึ้นได้มากที่สุด แล้วก็โฟกัสกับแผนนั้น ให้มีรายละเอียดชัดเจนมากกว่าแผนอื่นๆนะคะ ส่วนแผนสำรองคุณก็มีคนรับมือย่อย คนรับมือรองก็ว่ากันไปนะคะ แล้วก็คอยประเมินสถานการณ์อยู่เรื่อยๆนะคะ ดังนั้นแผนสำรองของคุณนะคะ จะมีทั้ง best case normal case แล้วก็ worst case ไปเลยแบบนั้นนะคะ อันนี้ก็คือข้อที่ 5 นั่นเองนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะสำคัญนะ และดูเหมือนเป็นเรื่องที่คุณไม่อยากจะนึกถึงแต่ก็ต้องนึกนะคะ ก็คือเรื่องของการควบคุมรายจ่ายนะคะ โดยเฉพาะนะคะ รายจ่ายกับรายรับนะคะ พยายามให้มันสัมพันธ์กัน คุณกำลังจะมีรายรับนี้ คุณเลยต้องจ่ายสิ่งนี้ออกไปนะคะ ช่วงนี้ถ้าแนะนำนะคะ อย่าเพิ่งจ่ายอะไรที่เป็นระยะยาวมาก เพราะชื่อก็บอกแล้วว่าสถานการณ์มันกำลังผันผวน ถ้าคุณจ่ายให้กับสิ่งที่จะเกิดในระยะยาว นั่นหมายความว่าคุณเสี่ยงที่กำลังจะจ่ายให้กับสิ่งที่จะไม่เกิดขึ้น เพราะมันอาจจะไม่เกิดขึ้น <laughs> ใช่ไหม ถ้าบอกว่าผันผวนนั่นหมายความว่าอนาคตระยะไกลมันอาจจะไม่ได้ไปในถึงจุดนั้น ถ้าคุณจ่ายให้กับสิ่งที่ไกลเกินไป นั่นหมายความว่าคุณอาจจะจ่ายให้กับสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นเลยนะคะ ดังนั้นดูรอบของการจ่ายให้ชัดเจนนะ ว่าคุณจ่ายให้กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่ๆนะคะ ในระยะสั้นนี้เพื่อที่จะทำให้คุณมีโปรเจกต์ที่ 2 3 4 ต่อไปได้นั่นเองนะคะ มาค่ะ ทบทวนกันอีกครั้งนะคะ 6 ข้อที่ว่าข้อแรกนะคะ stay with why นะทำไมเราต้องทำงานนี้ มั่นคงกับวัตถุประสงค์นะคะ กระบวนการอาจปรับเปลี่ยนแต่วัตถุประสงค์ยังชัดเจน ข้อ 2 ติดตามข่าวสารนะคะ โดยเฉพาะข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานนะคะ มาตรการอะไรจะเกิดขึ้นวันไหน สิ้นสุดวันไหนทำอะไรได้บ้างนะคะ ข้อ 3 ติดตามนโยบายของบริษัทนะคะ ทั้งของเราเองแล้วก็ของทุกทีมที่เกี่ยวข้องนะคะ ข้อ 4 ติดตามสถานการณ์ของทีมงานนะคะ จะเป็นสุขภาพกาย สุขภาพใจ สุขภาพทางธุรกิจนะคะ ทั้งทีมงานข้างในออฟฟิศเองนะคะ หรือว่าจะเป็นทีมงาน partner นะคะ ข้อ 5 ค่ะ มีแผนสำรองนะคะสำหรับ best case normal case แล้วก็ worst case อยู่เสมอนะคะ ข้อสุดท้ายควบคุมรายจ่ายค่ะ โดยเฉพาะรอบการจ่ายและรอบการรับที่สัมพันธ์กัน อย่าเพิ่ง spend ให้กับสิ่งที่เป็นอนาคตระยะไกล เพราะมันอาจจะไม่เกิดขึ้น และนั่นหมายความว่าคุณอาจจะจ่ายให้กับสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ สำหรับ episode นี้นะคะ ต้องขอขอบคุณ Cigna ประกันภัยร่วมสนับสนุนการสร้าง Forward Thinking Community เพื่อให้คุณได้คิดและทำเพื่อชีวิตที่ดีของคุณนะคะ ถ้าชอบใจเนื้อหานะคะ The Organice จะมาพบกับคุณทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ พูดคุยกันเรื่องของการจัดการนะคะ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆนะคะ ถ้าอยากฟังสดฟังแบบ Interactive ได้ยกมือพูดคุยกันได้นะคะ ติดตามได้ที่ Clubhouse นะคะ ในเวลา 6:30 น.ตอนเช้านะคะ อยู่กันประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ อยู่กันถึงประมาณ 7 โมงนะคะ ก็อาจจะได้มีโอกาสพูดคุยกันนะคะ เสนอได้นะคะ อยากฟังเรื่องอะไร มี feedback อย่างไร พูดเร็ว พูดช้าอย่างไรนะคะ ติดต่อกันมาได้นะคะ ทาง inbox ของ Creative Talk นะคะ หรือว่าจะเป็น Facebook ของโจ้เอง facebook.com/chaweewan นะคะ เอาล่ะ วันนี้ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนโจ้ฉวีวรรณ คงโชคสมัย Managing Director บริษัท RGB72 และบริษัท Creative Talk ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ